มาถึงแล้วนะคะ ร้านอาหารเอธิโอเปียอยู่ในซอยนานาเนอะแล้วก็มองหาปากซอย 3เมื่อกี้เดินเข้ามาปุ๊บก็มีเชฟเดินมาหาเลย restaurant พนักงานที่นี่นะคะ ไม่มีใครพูดไทยเนาะเราก็จะมาสื่อสารกันดูว่าวันนี้เราจะได้กินสิ่งที่เราอยากกินไหมนี่คืออะไรหมวกเหรอ
เหมือนซัมเบโร่เลย
เหรอ
อ๋อไม่ใช่เป็นกิมมิค
อ๋อนึกว่าเป็นหมวกโอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน ชื่อร้านอะไรนะคะ เราถามเขาก็ได้ว่าร้านนี้อ่านชื่อว่าอะไรนะคะ เป็นร้านอาหารเอธิโอเปีย เข้ามาเนี่ยก็โอ้โห ได้บรรยากาศไหมไม่รู้เพราะไม่เคยไปเนาะ แต่คิดว่าร้านเนี้ยน่าจะมีอะไรเด็ดๆรอเราอยู่ Excuse me, how do you pronounce the restaurant's name?
This?
Yes, the restaurant name.
Taye Ethiopia Restaurant.
Taye.
Yes.
Okay.
Taye.
Okay.
His name, my brother name.
Oh, okay, thank you.
อันนี้คืออียิปต์ ซูดาน เอธิโอเปีย
และตอนนี้เราก็ยกเอธิโอเปียมาไว้ที่นี่ จะทานอาหารเอธิโอเปียครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นสิคะตรงนี้ค่ะหวังว่าจะกินให้อร่อย
ผู้ร่วมชะตากรรมเราเป็นไงบ้างคะ
อยากรู้รสชาติสัมผัสใหม่
รสชาติชีวิต
ใช่ ต้องดูว่ามันเป็นยังไง ต้องลองมาดู
สั่งเลยไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ อาหารเอธิโอเปียเคยทานไหมคะ
ใกล้สุดคืออียิปต์ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากกินอยากลองชิมดูอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ก็คือถ้ากินอาหารต่างชาติในต่างแดนอ่ะ มันจะเป็น feel หนึ่งที่กินในประเทศนั้นเลยมันจะแบบเหมือนมี standard ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับอาจจะปรับรสชาติให้เข้ากับคนชาตินั้นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วไปกินต่างประเทศจะอร่อยกว่ากินในประเทศตัวเองยกเว้นอาหารไทย
So what are you eating now?
This one's
This is beef.
Beef?
Yeah.
Beef with the, is the flour or?
Yeah, with flour.
Injera.
Oh.
Yeah. Wanna try?
Please.
Good? Really?
Come, come,
Yeah, go for this. Yeah. What the menu again?
Yeah, come.
You me.
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
จริงอ่ะ
Yeah, come, come. You like spice?
I can.
Next.
<laughs>
It's feeding, okay? It's our culture, okay? Just like
Oh, your culture, you have to like
feeding, yeah, someone just
This one, right?
Is this?
No?
Very nice.
เมื่อกี้พี่เขาก็ป้อนอินเจราให้เรานะคะ พอดีว่าไปถามเขาว่ามันคืออะไร แล้วทีนี้เขาก็ว่าเรียกมาแล้วก็ป้อนเลยเขาบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมของเขาที่จะต้องหยิบอาหารขึ้นมาป้อนเรา ซึ่งต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อร่อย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  อยากให้มาลองอยากให้มาลองเดี๋ยวเราน่าจะสั่งเมนูนี้กันด้วยเนาะ
แต่เขาไม่รอดทีละคน
ก็อร่อย
ปกติสั่ง
อันนี้จะเผ็ดน้อยกว่า เผ็ดน้อยกว่าอันแรก
แต่เราแรกโอเคนะรสชาติไม่ได้แย่
อันนี้ว่าโอเคแล้วมันมีความเปรี้ยวเข้ามานิดนึงอาหารมาแล้วนี่
มีความเปิดฝาหม้อ
อันนี้มันจะเป็นเหมือนแป้งๆแล้วก็เป็นแกงต่าง
ๆให้คุณเบลช่วยอธิบายได้ไหม
ๆเป็นแป้งแล้วก็เป็นแกงต่างๆ อันนี้มันเป็นเซต combo ที่เราสั่งมาแล้วเอาทุกอย่างมาที่นี่เดี๋ยวเราก็
ไม่ได้
อ๋ออ๋อ I see.
Same.
เห็นไหมเขียบ
Thank you.
อันนี้คือวิธีการกินคือแบบว่าอร่อยฉีกคุณเบลคะวันนี้จะได้กินไหมนะคะ
ตัวมันเจ็บแล้วก็หยิบได้เลยใช่ไหม
ไม่แบบแปะไปค่ะแปะแล้วก็หยิบค่ะใช่แบบนี้
อันนี้อร่อย กินแล้วนะ
อันนี้อร่อย
กินแล้วนะ กินแล้วนะ
เอาเหรอโยเกิร์ต
รสชาติอันนี้นะ เหมือนหมูผัดพริกหยวกบ้านเราแต่มันอร่อยนะ อร่อยอร่อยสุดยอด
อันนี้ก็แบบ
คือต้องลองดูนี่ดิทุกอย่างจะกินกับแป้งแบบนี้เขาเรียกว่าอินจารา อินจารา
เสาโดจากไหนหรอเสาโดจากไหนเหรอ
อยากให้มาลองจริงๆ ที่ร้านนี้นะคะ
อันนี้ไม่
Taye Ethiopian Restaurant
อันนี้คือแป้งเปรี้ยวน้อย
อยู่ที่นานา มากันนะจ๊ะ แนะนำอร่อยจริงไม่แกง
อันนี้โยเกิร์ตจะ
ร้อนอ่ะ ซามโมซ่า
แล้วเดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปเริ่มพิธีกรรมกันนะคะ <laughs> นั่นก็คือ Coffee Ceremony นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะกินกาแฟกันจริงจังขนาดไหน Start now?
Yes.
Okay. So you always do this to like welcome the guests?
Yes.
Oh, I see. How many cups do we need?
Depend on the people, but this is the tree is big, so we have to make it full.
Oh. จะดื่มกาแฟเอธิโอเปียค่ะ เป็น Coffee Ceremony เมื่อกี้ถามเขา เขาก็บอกว่าเวลาที่เขามีแขกมาที่บ้านเนี่ยก็จะต้องทำแบบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรามากัน 9 คนแต่ดูจำนวนถ้วยสิคะ
อันนั้น
อันนี้เราถามเขาว่าทำไมต้องวางแก้วเยอะขนาดนี้ เพราะเรามาแค่ประมาณ 9 คนเนอะเขาบอกว่า อ๋อ เป็นเพราะว่าโต๊ะมันใหญ่เลยต้องวางแก้วให้เต็ม <laughs> โอเค เข้าใจได้ เข้าใจได้เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็อันนั้นกำลังจุดเตาอยู่ เขาจะทำเหมือนแบบตั้งแต่เริ่มคั่วเลยอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันปกติเบลไม่กินกาแฟ แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องลองนิดนึงเลยแหละ
Finish
ตื่นตื่นโอ้โหเอาแล้ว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 
Should we close the door?
เริ่มพิธีกรรมแล้วนะคะ ตอนแรกเห็นจุดเตานี้เราก็นึกว่าจะคั่วเมล็ดกาแฟหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็เลยถามเขาว่า เอ๊ะ แล้วอันนี้เนี่ยมันมีไว้ทำอะไร สรุปว่าเพื่อกลิ่นค่ะ สร้างบรรยากาศ เราจะต้องแบบเหมือนแบบประสาทสัมผัสทั้งห้าจะต้องได้ทำงานอะไรแบบเนี้ยในการกินกาแฟครั้งนี้ก็เดี๋ยวเราจะคั่วเมล็ดกาแฟที่นู่นนะคะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้มันเหมือนกับแกล้มนี่นะคะ
เอาหนะ
ก็คือความเป็น
ถั่ว
เฮ้ยอร่อย มัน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 
สวยสีสวยมากทุกคนหอม โอ้มันหอมสวยมาก มีความแบบว่า มันเริ่ม
กลิ่น smell so good จะไปลองชิมกันนะคะคั่วมาเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงไปโดนลมควัน
คนโทคนโทไหมอันนี้เรียกว่าคนโทไหม How you call this?
ก็คือชาวเอธิโอเปียส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะนับถือครึ่งหนึ่งก็จะเป็นศาสนาคริสต์แล้วก็ครึ่งหนึ่งจะเป็นมุสลิมนะคะ อย่างคำทักทายของเขาเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าซาลาม So do you have to touch hand? You have to touch hand.
How you greeting?
Yeah, how you greet each other when
Like salam
salam salam and how to salam.
เทจนปริบ
มันหอมมากเลยนะ
อามาสกันนัลโล โอเค
ใครรับ sugar ไหม
กินแค่นั้นแหละเดี๋ยวไปนอน เรียบร้อยแล้วนะคะ Coffee Ceremony ของเรานะคะ ก็รินแจกกันคนละถ้วยเนาะ ใครอยากจะเติมน้ำตาลอะไรก็เติมได้ เมื่อกี้ก็ชิมนะ รสชาติแบบเข้มข้นมาก คือเบลบอกไม่ได้ว่าอร่อยไม่อร่อย แต่เชื่อว่ามันน่าจะอร่อยแหละ คือเท่าที่บอกได้คือมันไม่เปรี้ยวไม่อะไรอย่างงี้เนาะ เพราะเป็นคนไม่กินกาแฟแหละอธิบายไม่ถูก แต่เชื่อว่าคอกาแฟเนี่ยน่าจะชอบกันก็อยากให้มาลองนะคะ ทั้งชุดเนี่ยราคาเพียง 600 บาท อย่างวันนี้เรามากัน เกือบ10 คนหารกันแล้วก็ตกคนละแบบประมาณ 60 บาทอะไรอย่างนี้เองนะ อยากให้มาลองแล้วก็ใช้เวลานิดนึงคือ มันได้พูดคุยได้ดื่มด่ำได้อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยที่นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองอะไรที่แปลก ๆ ใหม่ ๆ แล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยด้วยนะคะ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ Taye Ethiopian Restaurant นะคะ ที่ซอยนานา ไม่ไกลไม่ไกล BTS มาได้แล้วก็เดินเข้ามานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเบลขอไปจิบกาแฟก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย